ได้กินสดๆ
อืม หน้าหนาวจะแห้งเร็ว
อากาศเย็นอ่า
อ๋อ ถ้าไม่เร็วมันจะแข็งตัวใช่ไหมคะ
ใช่มันจะ เดี๋ยวไม่ได้ไม่มีจานมา
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก ก็มีคนถามหาเยอะว่ากระบอกอะทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูวิธีการทำกระบอกทุกขั้นตอนเลยว่าเขาทำกันยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่สวนไผ่มีสุขนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกระบอกกัน หรือว่าข้าวรางนั่นเอง หลายคนอยากรู้เลยว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เข้าไปข้างในเลยดีกว่า
มันอร่อยไหมข้าวรางเนี่ย
อร่อยมันหวานหวานมันมันหอมหอม
เค็มๆ
ทางอีสานเขาเรียกไอตัวกระบอกว่าแอลมอนอีสาน
อัลมอนด์อีสานเหรอ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยเชฟสวยมากเลยเนี่ย
เฮ้ยสวย
เออบอนด่างเหรอ
เออเดี๋ยวขอพันธุ์ไปปลูก
อันนี้ก็สวยอ่ะ โอ้ยเขาขยายที่ออกมาเยอะเลยนะคะเนี่ย มีที่นั่งกินข้าวด้วย ตอนมาทีแรกนะจะมีแค่โซนตรงนู้น
เดี๋ยวเราไปหาป้าเล็กนะครับ ข้างใน สวัสดีอีกรอบครับ <laughs> วันนี้นะครับจะมาขอความรู้นะครับ
เอาพูดเลยเหรอ
<laughs> พูดเลยพูดเลยพูดเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาขอความรู้เรื่องของการทำกระบอกนะครับ
เอาเลย ค่ะ
อ่ามีขั้นตอนเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมเคยโพสต์ไปซื้อกระบอกที่ตลาด
ค่ะ
แล้วมีคนถามว่าเอ๊ะเขาทำยังไง ผมเองผมก็ไม่เคยดู ก็เลยวันนี้มาขอความรู้ที่นี่นะครับ เพราะที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้อยู่แล้วด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าเล็กแนะนำนิดนึงว่ามีอะไรบ้างอ่าแล้วใครที่อยากจะมาหาความรู้จากที่นี่เรียนรู้อะไรได้บ้าง
สำหรับที่นี่นะคะสวนไผ่มีสุขเนี่ยเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้มาตั้งแต่ตั้งแต่ที่แรกเลยก็คือเราสามารถที่จะมาเรียนรู้เรื่องการปลูกไผ่การแปรรูปไผ่การบริหารจัดการน้ำตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาใครอยากมีโคกหนองนาก็สามารถจะรู้ได้นะคะ
ครับ ครับ อ่า อืม อ่า อืม
สำหรับคนทั่วไปแล้วก็หน่วยงานด้วยนะคะแล้วตอนนี้ก็ที่เปิดเพิ่มก็จะเป็นสไตล์เวิร์กช็อป
ครับ อ่า
ก็เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ก็คืออาชีพนะ
ครับ
มามาเรียนรู้เพื่อที่จะไปทำอาชีพ
อื
อ่าแล้วก็คนที่จะมาถ่ายทอดก็คือคนที่ทำอาชีพนั้นจริงๆอยู่แล้วนะคะ
ม อ๋อประสบการณ์ตรงอ่าก็คือคนที่ทำอยู่แล้วแล้วมาสอนให้เรานั่นเองนะครับก็มีวิชาอะไรหรือว่ามีอะไรที่สามารถเรียนรู้เวิร์กช็อปจากที่นี่ได้บ้างครับ
ใช่ใช่ ค่ะ ตอนนี้ที่เราเปิดแล้วก็จะเป็นกาแฟค่ะแล้วก็บาร์เทนเดอร์
อ๋อ อ่าบาร์เทนเดอร์
นะและอันนี้ที่อยู่ข้างหลังก็จะเป็นกระบอกนะคะ
อ่ามีกระบอกด้วย
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากเชฟขวัญกลับไปในช่วงบ่ายก็จะมีพุดดิ้ง
อ่ามีพุดดิ้ง
ค่ะแล้วก็ต่อไปก็จะมีการนวดกัวซาค่ะโยคะก็จะมีมาเรื่อยๆค่ะแล้วแต่ว่ามีใครดีลกับเรา
อ๋อ อ่า
อ่า
นะครับก็ถ้าใครสนใจอยากจะแบบมีอาชีพละกันอยากจะมีอาชีพที่แบบไป สร้างรายได้แล้วกันเนาะก็ลองมาติดต่อที่สวนไผ่มีสุขนะครับว่าที่นี่เขามีเปิดคอร์สสอนอะไรบ้างเนาะก็เรียนรู้จากคนที่มีประสบการณ์จริงๆนะครับแล้วก็ไปประกอบอาชีพ
ใช่ใช่ ค่ะ อ่าไม่ต้องไปลองผุดไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองค่ะ
อ่าเห็นไหมไปอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกระบอกกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
ไป
ไปค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่สอนทำกระบกมาดูเม็ดกระบกค่ะเป็นแบบนี้แล้วเม็ดเขาใหญ่ด้วยนะดู หอมมาเลยอะ
นี่ของจริงเป็นแบบนี้
อันนี้ยังไม่ได้กระเทาะเปลือก
อืม
และนี่นะคะออกมาแล้ว แต่เขาต้องเอากระพี้ออกก่อนนี่และอันนี้คือใบขนุน
อืม นี่เราใช้ใบอย่างอื่นได้ไหมครับ
โดยโดยทั่วไปอะค่ะ ตั้งแต่บรรพบุรุษดีกว่า เราใช้ใบขนุนมาตั้งแต่แรก
อ๋อ
แล้วก็พอเวลาที่เราเก็บไว้นานๆอะกลิ่นของใบขนุนน่ะมันก็ไม่ไปรบกวนกระบอก แล้วเวลาที่เราเอาไปแช่ทั้งกลวยอะค่ะ มันก็จะมีกลิ่นของใบขนุนอันนี้เป็นภูมิปัญญาโบราณเนาะป้าเล็กก็ไม่เคยลองกับอย่างอื่น
อ๋ออย่างนี้นี่ อ่า อ๋อโอเคครับผม
ค่ะ
นี่เชฟและนี่นะคะ ใบขนุนที่เขากัดเป็นกลวยแบบเนี้ย
อืม
ถ้าให้เดานะ พอเขาทำเสร็จแล้วเขาต้องตัดอันนี้ออกก็มาใส่ในนี้ นี่ ยังไม่เริ่มเลยรู้แล้ว
อ๋อ
<laughs> ก็เดากันไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไง
ไปต้นมันเป็นยังไงครับอยากจะไปดูต้นด้วยเพราะบางคนเขาบอกว่ากระบอกเนี่ยมันต้องไปขุดมันอยู่ใต้ดิน
อืมจริง
อืม
ๆ แล้วว่าต้นกระบอกอะเป็นไม้อายุยืนไม้ยืนต้น
อ่าไม้ยืนต้น
ใช่เป็นไม้ยืนต้น
อืม
แล้วก็แถวเนี้ยเขาตัดกันออกไปหมดแล้วอ่ามันก็จะมีต้นที่อายุน้อยๆหน่อย
อ่า
แต่เราอะมีอยู่ใกล้ๆสวนก็จะเป็นต้นที่เคยมีลูกแล้วเมื่อปีที่แล้ว
โอ้
ก็ให้ผลผลิตแล้ว
อ่า
กระบอกมันจะเป็นใบกลมๆ ยาวๆหน่อย
เดี๋ยวเราต้องไปดูของจริงกัน
สีเขียวเข้มๆอ่าเดี๋ยวจะพาไปดู
อ่า ทีนี้ก็คือปกติเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆเป็นผลของมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็คือแบบพอเวลามันมันแก่ไหมมันตกลงมา
ใช่ค่ะ มันจะเป็นลูกกลมๆ สีเขียวเข้มๆ
อ่า
ค่ะ มันจะตกลงมาที่พื้น
ครับ
อ่าแล้วก็มันจะตกช่วงหน้าฝนเนาะ มันจะเน่า
อ๋อคือเนื้อมันเนื้อมันเนื้อภายนอก
อืมพอ เนื้อเนื้อเนื้อที่หุ้ม อ่าเนื้อที่หุ้มเขียวๆที่เราบอกค่ะ
อ่า
มันหล่นลงมาเนี่ย มันจะมันจะเน่า
อ่ามันจะเน่า
แล้วแล้วก็พอมันหลุดออกไปเนี่ย มันจะเหลือเป็นแบบนี้
อ๋อ
อืม แล้วแบบเนี้ยค่ะ มันต้องผ่า เพราะว่ามันมีเนื้อข้างในเป็นแบบนี้ อ่าเป็นแบบนี้
อ๋อนะครับคือมันตกลงมาแล้วไอ้เนื้อข้างนอกเขียวๆมันจะเน่ามันก็จะหลุดออกไป
อืม
ก็คือไอ้ตัวที่เป็นเขียวๆอ่ะข้างในมันจะเป็นเม็ดแบบนี้อีกใช่ไหมคะมี
อ่า
ใช่ค่ะ
มีหลายเม็ดไหมคะ
หนึ่งลูกก็จะมีหนึ่งเม็ด
หนึ่งเมตร
อ๋อ
ใช่หนึ่งลูกก็จะมีหนึ่งเม็ด
อ่าเพราะฉะนั้นคือไอ้เขียวเนี่ยพอมันเน่าไปแล้วปุ๊บเขาก็ไปเก็บมาจากตามพื้นอ่ะแบบนี้
ใช่ใช่
แล้วเขาก็มาปอกออก
ผ่ากลางออกค่ะ
ผ่าผ่าอย่างนี้หรือผ่าอย่างนี้
ใช่ ผ่ากลางมันจะมีเส้นอยู่ค่ะเชฟเห็นปะคะ
อ่าโอเค
อ่า มันจะผ่ากลาง
นี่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 เขาก็จะผ่าตรงนี้ปุ๊บพอผ่าออกมามันก็จะมีแบบนี้ข้างใน
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วเราก็จะแกะไอ้สีน้ำตาลออก มันจะเป็นสีขาวแบบนี้อื
โอ
ที่
แบบ
ม
ที่เราเอาไปใช้คือสีขาว
นี้ นี่แบบนี้
ตอนก่อนที่เราจะแกะอะค่ะป้าเล็กเราต้องคั่วก่อนไหมคะหรือเราแกะออกอย่างนี้เลย
เราจะแกะออกก่อนแล้วเราจะคั่วอันืนี้
อ ม อ
แล้วก็ไป
อืม
ืม
ทำเป็นอาหาร แต่แต่ว่าถ้าคนอีสานนะคะเขาจะคั่วแบบนี้แล้วก็
อ๋อโอเค
อืม
ปอกกิน
อืมใช่ใช่ใช่
อืม
แบบนั้นแต่คนระยองอ่ะต้องปอกอันนี้ก่อนแล้วเอาสีขาวมาคั่ว
อร่อยอร่อย
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้ดูขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับ
ถ้าเทียบกับราคาค่ะเชฟมันไม่ตอบโจทย์จริงๆเรื่องรายได้ค่ะ
ครับ อืม
แต่อันเนี้ยที่เขาทำอ่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เขาทำเป็นแล้วเขาก็มีกลุ่มลูกค้าที่ซื้อเขา
อืม อืม
มันเหมือนยังกับแบบว่าไม่ได้ตั้งใจทำเป็นอาชีพ แต่เขาอะจะนั่งผาของเขาไว้ตั้งผานั่งเก็บสะสมไว้แล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมอะ
อืม อืม
มันเพราะว่ามันไม่ใช่ถ้าจะทำเป็นอาชีพหลักเนี่ยอันเนี้ยมันไม่ไม่ตอบโจทย์
เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวปกติวันไหนที่จะทำแบบนี้อีกเดี๋ยวผมมาช่วยใส่ไอเดียเพิ่มมูลค่า
อ่า
ปกติขายได้เท่าไหร่ครับชิ้นละเท่าไหร่
ถ้าถ้าส่งจริงๆเลย
เจ็ดบาท
เจ็ดบาท
อ่าแต่เขาขายตามตลาดสิบบาท
ใช่ราคา
ถ้าเกิดสมมุติขายได้ชิ้นละยี่สิบโอเคไหมตอนนี้เรารู้แล้วว่ากระบอกอ่ะที่ตลาดเขาขายชิ้นละสิบบาทป้านุชน่ะส่งชิ้นละเจ็ดบาทสมมุติว่าถ้าเกิดผมจะเพิ่มมูลค่าปริมาณเท่าเดิมแต่ขายได้ชิ้นละยี่สิบบาทเดี๋ยวเรามาดูว่าทำยังไง
ใช่ไหม อ่า อืม แน
แล้วถ้าเกิดสม่มุติว่าฉันไม่ขายชิ้นละยี่สิบบาทล่ะแต่ถ้าเกิดฉันขายห้าสิบบาทล่ะหกสิบบาทล่ะทำยังไงเดี๋ยวผมมาใส่ไอเดียให้นะครับจะทำให้
โอ้เยี่ยมเลยค่ะเชฟ
ทำให้ป้านุชเนี่ย ทำให้ที่เนี่ยสามารถเพิ่ม value กับผลิตภัณฑ์ชุมชนได้นะครับเดี๋ยวผมขอไปนั่งคิดก่อนนะครับว่าผมจะทำยังไงได้บ้างเนาะแล้วเดี๋ยว
อ่า อ่า โอ้ยขอบคุณค่ะ
พอผมได้ไอเดียจริงๆอ่ะผมซื้อกระบอกออนไลน์มาเดี๋ยวผมลองทำแล้วลอง
ค่ะ
test ดูแล้วคำนวณต้นทุน
ค่ะ
ถ้าได้แล้วปุ๊บเดี๋ยวผมมาหาป้าเล็ก
โอเคขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
นี่แล้วเดี๋ยวเอาไอเดียเนี้ย เอาไอเดียเนี้ยป้าเล็กเอาไปทำแล้วก็มาขายได้เลยนะครับผมว่าดีกว่าฮะเพราะว่าจริงๆผลิตภัณฑ์ชุมชนอ่ะหลายอย่างที่ผมเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันไม่มีคนทำต่อแล้วอ่ะด้วยความที่เห็นขั้นตอนนี้มันยุ่งยากมากกว่าจะได้แต่ละชิ้นมันยุ่งยากแล้วขายได้ชิ้นสิบบาทเนี่ยถามจริงนะถ้าถ้าถ้าถามผมนะผมไม่ทำมันมันใช้เวลาเยอะมากแล้วมาขายได้แค่ชิ้นละสิบบาทเราควรที่จะขายให้ได้เยอะกว่านี้ได้ราคามากกว่านี้นะครับก็เราจะต้องสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเนาะก็เดี๋ยวผมขอเวลาไปคิดนิดนึงก่อน
อืม โอเคขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
<laughs> นะครับนะแต่คิดว่าทำได้คิดว่าทำได้แน่นอนนะขนาดขนมต้มถุงละสิบห้าบาทผมยังขายเก้าสิบห้าได้เลย
อ่า ค่ะ อ่า
นับภาษาอะไรกับกระบอกเนาะไม่ยากหรอก
ได้ แหมเดี๋ยวก็ติดตามนะคะที่สวนไผ่มีสุขจะมี
<laughs> นะครับ <laughs> อ่านะ
ผลิตภัณฑ์อันนี้เลย
อ่า นะ
นะ create โดยเชฟขวัญ
นะครับอยากจะรู้ขั้นตอนการทำครับป้าเล็กว่าทำกระบอกเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวให้ป้าเล็กช่วยอธิบายให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะก็เริ่มแรกเลยเนี่ยเราจะต้องไปหากระบอกมาก่อน
อ่า
ถ้าเรามีต้นของเราเองอะค่ะกระบอกที่เรามีต้นของเราเองเราก็ต้องปล่อยให้มันแห้งเป็นแบบนี้ก่อน
อืมอืม
ให้เปลือกนอกมันออกไปแล้วเหมือนที่เราอธิบายที่แรกเนาะก็คือเป็นแบบนี้
อ่า โอเค
เสร็จแล้วเราก็ต้องผ่า
อืม
ผ่าเอาเปลือกนอกออกนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อต้องผ่า ก็คือผ่าตามเส้นที่ป้าป้าเล็กบอกเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
โอเค
ผ่ากลาง
ผ่ากลาง
อธิบายง่ายๆก็คือผ่ากลางเอาเปลือกออกเอาเม็ดในที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยมานะคะ
อ่า ครับ อ่าโอเค
เสร็จแล้วก็แกะสีน้ำตาลเราเรียกว่ากะพี
กระพี อ่า
ใช่ค่ะ แกะออกมันก็จะเป็นแบบนี้
อ่าซึ่งก่อนที่จะแกะออกเนี่ยต้องเอาไปแช่น้ำก่อน
มันก็ผ่ากลางเหมือน ถ้าแบบสดๆจากต้นใหม่ๆตามฤดูกาลเลยเนี่ยไม่ต้องแช่
อ่า อ๋อ
อ๋อ
ค่ะเพราะเขาจะสดอยู่ใช่
เพราะว่ากะทิมันนิ่ม อ๋อเข้าใจละ
เพราะว่ามันก็จะแบบสดอยู่นะก็จะแกะว่าแต่อันนี้มันเป็นกระบอกแห้ง
อืม ครับ
กระบอกแห้งมันก็ต้องไปแช่น้ำให้มันคืนตัว
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้เชฟ
อ๋อ
ถ้าไม่แช่ก็คือมันจะแตกเหรอคะป้าเล็ก
อ๋อละ
ผ่าแตกไม่แตกมันอยู่ที่กระบอกแต่ละอันบางทีมันก็จะผ่ากลางออกมาเลยบางทีมันจะผ่า
อืม นี่อย่างนี้ นะมันจะหลุดง่ายเลย
เออ ใช่
ใช่ค่ะ
กะทิอ่
ใช่ใช่
ค่ะแบบนั้นเลยอ่าเดี๋ยวให้ป้านุชเขาเก็บเพราะเขาเก็บทุกวันเลย
าอย่างนี้ อ่า
วิธีเด็ด
อ่า
มันจะมียาง
อ๋อ เด็ดสวนไป
อ๋อ
เออ
อ่าเด็ดสวนไป
เด็ดย้อนขึ้นไปใช่ไหม
อ่า
อันนี้อันนี้เว้นไว้
ครับแล้วเนี่ยเนี่ยแล้วจะสังเกตนี่ให้ดูมียางครับ
อืม
อ่าเห็นยางไหม
อ่ะเห็น
ครับ ก็ป้าเล็กบอกเวลาเก็บเนี่ยเขาจะเก็บซ้อนกันแบบนี้
อืม
นะเพราะว่ายางอ่ะให้มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าอย่าไปเก็บซ้อนแบบนี้พอซ้อนแบบนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเห็นไหมยางมันจะมาติดอีกใบหนึ่งก็ลำบากอีกต้องไปทำความสะอาดตรงนี้อีกนะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็คือเขาจะเก็บแบบนี้นี่ทีนี้เราจะเลือกยังไงครับว่าเราจะใช้ใบไหนในการที่เอาไป
อ่ะเจนุชมาดู
ห่อได้
ต้องต้องให้คนเก็บเขาเก็บประจำอ่ะ
อ่าโอเค
อ่า
เขาจะเก็บให้เราดู
ไหนคะเราต้องเลือกเป็นใบแบบไหน
อ่า
เราต้องเลือกเป็นใบแบบนี้
คะ ไหน
ไม่ ไม่อ่อนมาก แล้วก็ไม่แก่มาก อันนี้มันอ่อนไป
อ๋อ
เราเอาประมาณเนี้ย
อ่ะ
แล้วดูยังไงครับวิธีการดูว่าแบบไหนที่แบบอ่อนแบบไหนแก่อะไรอย่างนี้
แบบแบบเนี้ยอ่อน แบบเนี้ยค่ะอันนี้กำลังดี
อ่ะ อ๋อ
ถ้ามันแก่คือ
อ๋อใช้วิธีการสัมผัสว่ามันแข็ง
ใช่ค่ะ
ถ้าแข็งอันนี้แข็ง
ถ้าแข็งคือบีบแล้วกรอบ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันจะแตกใช่ค่ะ
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงเนี่ย
เออ
อันเนี้ยอันนี้คือใบแก่มันแข็ง
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดสมมุติใบอ่อนมันก็จะแบบ
เล็กโน้มลงมาให้ค่ะเชฟ
อ่ามันมันงอได้เนาะ
เล็กโน้มลงมาให้
อ๋อนี่อ่อนไป
อ่อนไปจ้ะ
ถ้าอ่อนไปแล้วห่อแล้วมันเป็นไง
จะเหี่ยว
อ๋อเห็นไหม
เหี่ยว เหี่ยวเร็วอะ
มันมีเทคนิคอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
อันนี้อันนี้ อันนี้กำลังดี
อ่า
อันเนี้ย
อ๋อถ้าเกิดสมมุติว่าม้วนได้ไม่ไม่กรอบก็คือใช้ได้กำลังดี
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดแก่เกินไปเหมือนอย่างเงี้ย
กรอบ
เนี่ยมันห่อไม่ได้มันมันแตกนี่นี่
ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะ
อ่า
เนี่ย
ง่ายๆแล้วก็เขาก็เลือกขนาดของใบเพื่อให้กลวยมันเท่าๆกัน
อ่า
ถ้าใหญ่ไป ใหญ่ไปก็เอาได้ แต่เราต้องไปตัดเอา
อ๋อก็คือจริงๆขนาดอะอาจจะไม่มีผล
ใช่
ไหมหรือว่า
ไม่ ไม่มี
มีผลเพราะว่าห่อแล้วมันชิ้นจะโตมันก็เปลืองเรา
เราเราตัดเอาได้
<laughs> ออกตัดได้โอเค อ่า
ถ้าถ้ามันเก็บไปพอดีถ้ามันเก็บไปพอดีทุกอันอะไปถึงก็
แต่แบบแบบเนี้ยกำลังดีเนี่ย เออ
ใช้ได้เลย
ทำได้เลย
อ่
ใช่เลย
อ่าแต่ทำถ้าถ้าเอาไปใหญ่ก็ต้องไปกรีดออก
า
แต่เราเก็บใบ
โอเคบอกแล้วเวลาเรียนอ่ะให้เรียนกับคนที่มีประสบการณ์ตรงอ่า
อ่า
คนที่รู้แต่ทฤษฎีอ่ะพอเจอหน้างานเจอปัญหาเขาจะแก้ปัญหาไม่ได้แต่นี่ทำแบบเป็นอาชีพอยู่แล้วอ่ะเพราะนั้นเรามาเรียนต้องเรียนให้รู้ด้วยว่าต้องเรียนที่ไหนไป
อ่า อ่า อืมไปค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปทำกระบอกกันดีกว่า
ค่ะเราไปเป็นนักเรียนหน้าห้องกันนะคะ
ไปค่ะ <laughs> ไปค่ะ
เออ แล้วก็ล่าง ถู
ก็ทุกใบต้องสะอาดอะค่ะเชฟ
ครับ
แล้วแล้วเราก็
อืม
ทุกใบต้องสะอาด
มาเช็ด
อ่าเช็ดให้แห้ง
เช็ดให้แห้ง
วิธีเช็ดเขาก็จับไอ้ด้ามนั่นนะคะ
อ่าจับตรงก้านมัน
อ่า อ่าจับตรงนั้นแหละ
อ่า
เราต้องเช็ดให้แห้ง เออว่า
ขั้นตอนปรับเปลี่ยน
อ่า
เพราะว่าถ้าเราทำขนาดไม่เท่าเท่ากันเนี่ยมัน
คือว่า
อืม
จะขาดทุน <laughs>
ขาดทุนใช่
ถ้าเราไม่มีไม้ขนุนอันนี้เราเป็นไม้ไผ่เราก็เหลามาแบบ
ใช่ใช่
ของเหมาะ
ครับ
บางที่เขาจะใช้แม็กค่ะแต่ที่นี่จะใช้ไม้
อ๋อ ซึ่งซึ่งจริงๆไม่แนะนำควรจะใช้เป็นกลัดแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าแม็กมันอันตราย
ค่ะเพื่อ
บางทีมันปนเข้าไปในอาหาร
นี่
ใช่ค่ะ
เราเราเอาด้านด้านด้านเรียบออกข้างนอกเนาะจะได้สวย
อ่า
ค่ะ
ก็คือให้หงายด้านใต้ใบขึ้นแล้วไงต่อครับ
นะเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกัน
โอ้ยอุ๊ยอันนี้กรอบไปหน่อยนะ
นี่ดังแกรบเลยนะ
อ่าอันนี้กรอบ
นี่นี่คือกรอบเลยนะ
กรอบไปหน่อย แล้วเราก็ ปิด แล้วก็หักเอา
ก็จะเป็นอย่างนี้
จะได้เป็นหนึ่งอันแน่
อ่า แช่แล้วได้แบบนี้นะครับ
เออที่ก็บีบได้
เนี่ยค่ะเชฟเขาเรียกเล็บยาวไงสามารถอยู่
นี่
อ่าโอเค
นี่
อันอันไหนเสียคือเราเราทิ้ง
ครับ
เราก็จะแยกเป็นแบบ
เกะยาก
อันนี้เอา
นี่นะธรรมชาตินี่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  นะครับแกะแล้วก็จะประมาณนี้ มันจะมีเศษแบบนี้ติดนะครับก็เราต้องเอาไปล้างก่อนอ่า
ใช่ค่ะ ล้างให้สะอาด
พอล้างเสร็จแล้วก็อ่า
ก็จะต้องเอาไปตากแดดเพื่อ
ไปตากแดดเพื่อที่ว่าตอนเราอบเราจะใช้เวลาน้อยหน่อย
โอเคก็หลังจากล้างเสร็จแล้วก็เอามาตากแดดให้มันแห้งระดับหนึ่งพอแห้งแล้วเราก็จะเอามาคั่วหรืออบนะครับโอเคหลังจากที่เราแกะมาได้ขาวๆแบบนี้แล้วทำไงต่อครับ
พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการทำให้มันสุกสมัยโบราณสมัยก่อนตอนเป็นเล็กเด็กๆที่แม่ทำขายเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราก็คั่ว
อ๋อโอเค
ใส่กระทะตั้งไฟแล้วก็คั่วไปเรื่อยไฟอ่อนๆใจเย็นๆนั่งคั่วแล้วมันก็จะหอม
อืม
อืม
นะ
แล้วเวลาคั่วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องแบบใส่เกลือไหมเพราะผมเห็นที่อีสานเขาเขาคั่วทั้งเปลือกทั้งกะพีเนี่ยเขาใส่เกลือเพื่อให้ความร้อนกระจายทั่วถึงของเรา
อ๋อ อืมของเราไม่ใส่ของเราไม่ใส่
อ๋อ ก็คือเอาเนื้อแบบนี้คั่วในกระทะตรงๆเลย
ค่ะ
อ่าใช้ไฟอ่อน
แล้ว ค่ะคั่วไปเรื่อยๆคั่วไปก็พอมันหอมแล้วก็กินได้ก็กินได้ตั้งแต่มันเป็นแบบนี้แล้วค่ะเชฟ
อ่าคั่ว อ่า อ่
อ
จริงๆเขาบอกมันกิ
า
า
นไม่ได้แต่เรากินมาตั้งแต่เด็กเลยกินได้ผ่าปุ๊บกินได้เลย
อ๋อก็คือไม่ต้องคั่วก็กินได้
มัน
ใช่
เลย
คือจริงๆอ่ะมันจะมันมันมันเหมือนกับเม็ด
มันกินได้
อัลมอนด์
หูกวาง
อ่า
อาๆอุ๊ย
เม็ดหูกวางกินได้นะข้างในอ่ะเคยกินป่ะอร่อยมากหอมมากอืม
ค่ะ อืมมันกินได้
อืมโอเคเราคั่วเสร็จแล้วมันก็จะมาเป็นน้ำตาลแบบนี้
กินได้ ใช่ค่ะ
เป็นสีน้ำตาลน้ำตาล
แต่จริงๆมันต้องน้ำตาลกว่านี้
อ๋อมันต้องเข้มกว่านี้
อันนี้อันนี้อันนี้คือเราเตรียมมาให้เนี่ยเพื่อที่จะไปอบอีกรอบนึง
อ๋อโอเค
อาโอเค
ถ้าเราอยากรู้ว่ามันใช้ได้ไหมอ่ะมันต้องหักแล้วมันก๊อป
อืม
ปอกอ๋อ
อ่า มันจะต้องแบบรสชาติแบบมันๆแล้วก็รู้สึกว่ามันสุกถ้าเราชิมอันแบบเนี้ยเรา
อืม
ก็ลองเลยสิคะ
จะรู้ว่าอันเนี้ยมันจะลื่น
อ่
อาลอง
ๆอ่
า
เลยค่ะ
าแล้วเนี้ยมันก็จะมีความกรอบ
โอเค คือง่ายๆเราคั่วหรืออบเพื่อไล่ความชื้นนะคือพอเราหักแล้วมันกรอบเนี่ยเปาะแสดงว่าความชื้นเนี่ยมันน้อยละตามที่เราต้องการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคอ่าพอได้อย่างนี้แล้วยังไงต่อสมมุติเราคั่วเสร็จแล้วหรือว่าอบเสร็จแล้ว
ค่ะเราก็จะเอามาใส่ครกแต่เราต้องทำทั้งหมดขั้นตอนเนี่ยตอนที่มันร้อน
อ่าทำไมอ่ะทำไมต้องตอนร้อน
เพราะว่าเราจะต้องใส่น้ำอ้อยคนระยองเรียกน้ำอ้อยเนาะ
ๆอ่า
อันเนี้ยค่ะเข้าไป
น้ำตาลทรายแดงครับอ่าถ้าเกิดภาษาสากลเขาเรียกน้ำตาลทรายแดงแต่ว่า คนระยองเขาเรียกน้ำอ้อย
อ่าน้ำอ้อย
อ่า น้ำอ้อย
เราจะต้องให้น้ำอ้อยอะละลาย
ครับ
ด้วยความร้อนของกระบก
อืมอืม
อ่า พอ
ถาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอน
นิดนึงค่ะป้าเล็ก
คะ
น้ำอ้อยมันมีหลายสีไหมคะเพราะบางที่ก็เห็นเป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มเลยอ่ะ
เข้มเข้ม
อ่า มันมีหลายสีแต่ที่
อ่า มีหลายเกรด
อ่า
เราเลือกอ่ะ เราจะเลือกสีเหลืองทอง
อ่า
อ๋อ
เพราะว่ากลิ่น
ค่ะ
รสชาติแล้วก็สีเวลาทำออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
กระบอกจะสวย
อืม
อืม
ซึ่งขั้นตอนการทำน้ำอ้อยอ่ะเราเคยไปที่เชียงใหม่มาแล้วนะครับเราจะเห็นว่าเขาเคี่ยวน้ำตาลเป็นก้อนแล้วเขาก็เอานั้นมาบดอ่ามันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับโอ
ค่ะ
อืม
เค
อืม
ทีนี้เราต้องเอา คือมีผงยังไง
ก็เราก็จะตำ ตำให้มันแหลก
ครับ
นิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไป
ครับทีนี้ตอนที่เอากระบอกกับน้ำอ้อยเนี่ยใส่ในครกเนี่ยใส่พร้อมกันเลยไหมหรือว่าต้องตำอันนั้นให้มันแตกก่อน
เรา เราต้องตามอันนี้ก่อน
อ๋อโอเค
อ่า เราต้องตามอันนี้สัก สักพักหนึ่ง แล้วเราใส่เกลือลงไป
อ่า โอเคแล้วแล้วน้ำอ้อยใส่ตอนไหน
อ่า เนาะ น้ำอ้อยก็ทยอยใส่ไป เราจะไม่ใส่แบบทั้งหมดเลย
อ่าโอเค
เราจะค่อยๆใส่เข้าไป
ง่ายๆคือเราจะตำกระบอกที่อบและคั่วแล้วเนี่ยร้อนๆเนี่ยตำให้พอแตกก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือลงไป
แล้วก็ทยอยใส่น้ำอ้อยลงไปค่อยๆใส่เราจะไม่ใส่ทีเดียว
ค่ะ
ใส่ทีเดียวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันจะตำยาก
อ๋อโอเค
เพราะมันจะเป็นกระจุก ถ้าเราค่อยๆตำอะค่ะมันจะค่อย
อืม
อ๋อมันจะค่อยๆเข้ากัน
ๆใช่ใช่
อ่าโอเค
ใช่แต่เราจะต้องรู้สัดส่วนของเราอยู่ก่อนแล้วนะประมาณนึงแต่ว่าถ้าเราตำไปแล้วอะเรารู้สึกแบบ
ครับ อืม ครับ
แบบน้ำอ้อยเนี่ย บางรุ่นบางครั้งมันรสชาติความหวานอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่สักเท่าไหร่ เราก็อาจจะแบบชิม
อ๋อโอเค
อ่า แล้วก็ปรับได้เหมือนอะไรพวกเนี้ยค่ะนิดหน่อย
ครับ แล้วทีนี้อัตราส่วนนะอัตราส่วนเนี่ยเราจะใช้กระบอกเท่าไหร่กี่กรัมเอ่อน้ำอ้อยกี่กรัมเกลือกี่กรัมครับอันนี้อันนี้บอกได้ไหมเดี๋ยวก่อน
อืมอันเนี้ยที่ บอกได้ บอกได้ใช่ไหม
อ๋อโอเค บอกได้ไหม
อ่า บอกได้ เขาไม่หวงเอาบอกสูตรบอกมา
<laughs> อ๋อโอเค กระบอกแห้งแบบนี้หนึ่งกิโลกระบอกแห้งนะครับหนึ่งกิโลที่แบบว่ายังไม่ได้แกะเปลือกแล้วยังไม่ได้แช่น้ำอ่าน้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลทรายแดงเท่าไหร่ครับหนึ่งช้อนพูนๆแบบนี้เลยนี่หนึ่งช้อนพูนๆทั้งหมดแปดช้อนอ่ากระบอกแห้งที่ยังไม่ต้องแช่น้ำหนึ่งกิโลแล้วก็น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำอ้อยสีเหลืองทองแบบนี้พูนพูนพูนแบบนี้แปดช้อนโอเคอ่าแล้วถ้าเกลือเท่าไหร่ครับเกลือครึ่งช้อนแกงอ่าโอเคครับ
มีคำถามค่ะกินเยอะอ้วนไหมคะ
จะเหลือแล้วน้ำตาลขนาดนี้
น่าจะอ้วนเนาะ
มันมันอ่า
อื ม
แหมแต่คนโบราณเขาไม่อ้วนเพราะว่าเขามีกินกับผักไง
อ่
อ่ากิ
อืม
า
นผักน้ำพริก
คือเขาไม่ได้กินเยอะ อืม เขาไม่ได้กินเยอะ
อืม
แล้วเขากินกับข้าว
มันเหมือนกับเป็นอูมามิของคนไทยอ่ะ
อืม
อ่าโอเคครับอ่าพอหลังจากที่เราตำตัวกระบอกอบร้อนๆเนี่ยพอแตกปุ๊บใส่เกลือแล้วก็ตำไปเรื่อยๆแล้วก็ทยอยใส่น้ำตาล
ค่ะ น้ำ
น้ำตาลอ้อยหรือว่าน้ำตาลทรายแดงเนี่ยจนหมดแล้วก็ตำ
ค่ะ ค่ะ
ละเอียดแค่ไหนครับ
เราจะให้มันมีชิ้น อ่า มันจะมี texture ของการเคี้ยวอยู่บ้างอ่า
เป็นเม็ดๆอ่า
มันไม่แหลกเป็นผงเป็นป่นขนาดนั้น
โอเค ครับ
อ่าเราจะ
แล้วเราจะตำแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่ที่มันจะใช้ได้
เราใช้สัมผัส <laughs> ประสบการณ์
ประสบการณ์ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวเราดูขั้นตอนเนี่ยเราจะเห็น
มันมันต้องตำให้เป็นน้ำ
โอเค
ใช่ คือมันจะเกิดน้ำขึ้นมาก็คือที่ป้าเล็กบอกว่าเราต้องเอาความร้อนเนี่ยมาละลายเนี่ย
อ๋อ
อ่า
มันจะเป็นน้ำขึ้นมาเราอ่ะจะต้องดูจากประสบการณ์ตรง
หมายถึงว่าหมายถึงว่าตำกระบอกให้เป็นน้ำก่อนแล้วถึงค่อยใส่น้ำอ้อยอ๋อเหรอคืออย่างนี้ไอตัวกระบอกเนี่ยเวลาตำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มละเอียดมันจะเหมือนกับการทำเนยถั่วครับก็คือเวลาที่บดนานๆเนี่ยมันเกิดความร้อนความสีเนี่ยตัวกระบอกหรือว่าตัวถั่วเนี่ย
<laughs>
ค่ะ
มันจะเกิดเป็นคล้ายๆเนยนะครับมีความมันแล้วมันจะมีความข้นนะครับอ่าเป็นหลักการเดียวกันกับการทำไอ้เนยถั่วเลยนะครับอ่ะอันนี้ใช้วิธีการตำจนแบบมันเริ่มเหลวแล้วกันเริ่มเหลวก็ใส่น้ำอ้อยมาแล้วก็ตำให้มันเข้ากัน
อืม อืม
อ่าพอเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ตักใส่
กลวย
นี่
กรวย
กรวยใบ
ใบขนุน
อ๋อ
ขนุน
อ่า
กลวย
อ่า
ซึ่งกลัดด้วยไม้กลัดแบบนี้
อ่า
อ่าใช่ไหมใช้ไม้กลัดแบบนี้กลัดนะครับอ่า
ใช่ ใช่
โหภูมิปัญญา
เพราะนั้นมันก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านมากอะเชฟ
อืม
ซื้อเถอะ
อืม
<laughs>
คือเขาขายสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทอะซื้อเถอะ
อุดหนุนเถอะค่ะ อุดหนุนเถอะ
มานั่งตำเองอะไม่ไหว
ไม่ต้องทำด้วยเนี่ยซื้อปุ๊บ
อืม <laughs>
<laughs> อ่า
กินได้เลยค่ะ
อร่อยเลยนะครับโอเคพอเราใส่กลวยแล้วยังไงต่อครับ
ตั้งในนี้แล้วรอให้มันเซ็ตตัวแล้วก็
อ่า อ๋อ
แห้งมันก็จะแข็งตัว
อ่า ซึ่งเราต้องตากแดดไหมหรือว่าไม่อะเขาไว้ธรรมดา
ไม่ต้อง ค่ะแล้วอันเนี้ยเขาก็มีเคล็ดลับด้วย
อ๋อ อ่า
น
โอ้
เคล็ดลับ
ะเขามีเคล็ดลับให้หน้ามันสวยด้วย
เขาไม่
อ่ะยังไงครับยังไง
อ่า จริงๆแล้วอะค่ะคนที่ขายข้าวราง
ครับ
ในจังหวัดระยองเนี่ยหลายเจ้าหลายกลุ่มมากเลย
อืม
แต่มันจะหน้าตาไม่เหมือนกัน
อ
อื มรสชาติก็ไม่เหมือนกันอันเนี้ยมันคือเนี่ยตระกูลเราต้องบอกว่าตระกูลเราตระกูลเราเนี่ยบรรพบุรุษเราเนี่ยทำแบบนี้
ม นะครับ อืม อ่า
อ่าแล้วก็ทำขายไม่ได้ทำกินนะของเราคือทำขายเป็นแม่ค้าก็คือทำขายใช้สูตรนี้กับ
อ่า อือฮึ
อืม
วิธีนี้ก็คือเราอยากให้มันลูกค้าซื้อไปสวยด้วยอร่อยด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเคล็ดลับเคล็ดลับเคล็ดลับแล้วก็เคล็ดลับทุกอันเลืยตั้งแต่เมื่อกี้พาเชฟไปดูใบขนุนแหละ
อืมอืม อืม อ มโอเค อืมเพราะฉะนั้นน่ะอันเนี้ยเราเรียกว่าโน้ตฮาวของตระกูลนี้ละกันนะ
อืม
ค่ะ
ครับเขาจะมีโน้ตฮาวที่สะสมจากประสบการณ์ที่เขาทำทุกวันทำอยู่สม่ำเสมอตั้งแต่รุ่นพ่อแม่นะถ่ายทอดลงมาสู่รุ่นลูกเพราะฉะนั้นโน้ตฮาวเนี้ยมันต้องเกิดจากการที่ลงมือทำจริงๆ
ค่ะ
แล้วได้เคล็ดลับนี้ออกมานะครับซึ่งวันนี้เราจะได้เห็นเคล็ดลับแบบนี้ซึ่งบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับเพราะว่าผมใช้เวลาติดต่อนานกว่าจะมาเจอป้าเล็กนะต้องบอกงี้คือแบบเพราะฉะนั้นคลิปนี้ใครเจอคลิปนี้ถือว่าโชคดีได้รู้แบบประสบการณ์ตรงจากคนที่ทำจริงๆนะครับอ่ะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเนาะกดไลค์กด
งั้น อ่า
อ่า
แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ
ครับ นี่นะครับเราก็จะได้กระบอกที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนี่ บอกเลยนะครับ อร่อยมาก
อืม
เห็นไหมผมตำแป๊บเดียวละเอียดเลยเห็นไหม
จริงปะ
<laughs> มนุษย์ก็ตำไม่อยู่แล้ว <laughs> ซื้อกินเถอะบอกแล้ว <laughs> แม่ทำเองคงไม่ไหวอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ก็จะเมื่อยเร็วอ่ะ อ่ะจริง
อ๋อ มันต้องอย่างนี้
ๆเออ
อย่าให้ครกแตกนะคะ
ขอนมนางยักษ์สองค่ะใส่นมหนึ่งกับไม่ใส่นมหนึ่ง
จ้ะ
ครับ
จ้ะเดี๋ยวเราแยกให้เนาะคนละตัว
ได้ แล้วก็นางเงือกหนึ่ง
อ่า
จ้ะ
แล้วก็อันนี้หนึ่งค่ะไข่มุกดำ
อ่า
จ้ะ
อันนี้ด้วยค่ะ
<chuckles>
น้ำไผ่เย็น
น้ำไผ่เย็นค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่ ตัวนี้เขาเรียกว่า เอฟ หนึ่ง ก็คือเป็นการเอาชาไผ่เนี่ย
ออเดอร์แล้วใช่ไหมคะ <laughs> ไม่งั้นไม่รู้ว่าทำ
เฮ้ยอร่อยหมายสาชอบแน่นอน ชัวร์
จริงเหรอ อืม
นี่ไงลำยองออกแล้ว <laughs> ไม่ใช่
อุ๊ยอร่อย
อะไรเอาอะค่ะด้วยความที่แบบใครๆอยากได้เราก็ไม่ได้
ต่อยอดสกูบี้ไปดิ
ง่าย
ทำไม่ยากหรืออย่าง
ก็แค่เรา
ว้าว โอเค อืม อืม
เย็นไหม
อืม
เป็นน้ำแข็งเยอะไหม
อร่อย
ขอสองเลยนะเชฟ
จัดไป อืมเป็นไง
อร่อย ไปต่อค่ะ ไม่ต้องหยุดเลย อืม อันนี้มันจะมีความแบบแข็งกว่านิดนึง
อืม
อร่อย อันนี้เราจะไปดูต้นกระบกนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นต้นกระบกนะครับ มาดูต้นใกล้ๆ ต้นเขาก็จะประมาณนี้ เวลาที่เขามีผลน่ะ ผลเขาก็จะตกลงมานะครับ แล้วก็ชาวบ้านเขาก็จะมาเก็บ นะครับ